เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนได้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับที่อยู่ใน Union Hall Union Mall นะครับรวมถึงผู้ชมที่อยู่ผ่าน live streaming นะครับ เข้าสู่ PerthSanta Time Stopper Fan Con
เพิร์ธแซนต้า เอ
เดือดกันไหมครับ เดือดไหมเมื่อกี้โอเคไหมชอบไหมชอบไหมจ๊ะ
ในเพลงเมื่อกี้ใครร้องได้กันบ้างครับ เออ
บอกเลยว่าเปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนพี่ได้ไหมล่ะ
ก็เอาจริงๆก็ไม่อยากเป็นน้องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อยากให้ตาต้าเล่าให้ฟังดีกว่า เดี๋ยวเราเดินไปหาคนข้างหน้าดีไหมฮะ
อืม
โอเคไหม
เดี๋ยวมันจะห่างไกลกันเกินนะ
ใช่ อยากให้ตาต้าเล่าถึงคอนเซ็ปต์คอนเสิร์ตนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆก็คอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตเรานะครับ ก็จะเป็นอยากพาทุกคนเข้ามาสู่
จะต้องเปลี่ยนใหม่เลยใช้ของพี่ไหม
ผมใช้ของพี่ก็ได้เฮ้ยเสียงฉ่ำเลยเนี่ยขอขอใช้เลยเลยได้ไหมขอใจได้ไหมขอใจ
ให้มาตลอดอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ขอขอกลับเข้าเรื่องก่อน
ยังไงซิ
ครับก็คือคอนเสิร์ตเนี้ยเราจะพาทุกคนเข้าไปสู่มิติที่เวลาเนี่ยจะหยุดนิ่ง
ครับ
เออ
ก็คือคอนเซ็ปต์เราก็คือ PerthSanta มองตากันใช่ไหมจ๊ะทุกคนหยุดเวลาไหมหยุดเวลา
จริงเหรอหยุดหยุดเวลาจริงเหรอ
พี่ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ
เออเออดีดีโคนผมก็เขิน
ถามต้าบ้างดีกว่า ถ้า
ครับ
ให้นึกถึงว่าพี่อยากจะหยุดเวลาไว้ตอนไหน ให้น้องเดา
ถ้าผมเดานะ
อือหือ
พี่อยากหยุดเวลาไว้ตอนตอนนอน
<laughs> ไม่ใช่จ้ะ
เอ๊ะตอนไหน
อยากหยุดอยู่ที่เธอ
เฮ้ย
ชอบเลยสิ ชอบเลยสิ บอกว่า PerthSanta ไม่เคยขัดทุกคนจ้ะ เราจะให้ความสุขกับทุกคน
จริงเอาจริงๆข้างๆนี้ก็มีคลินิกจัดฟัน
อ่า
ก็สำหรับใครที่เหยิน
เป็นฮอป
เป็นท็อป
ฮอป
ท็อปนะครับก็สามารถไปยิงได้
พูดเล่นพูดเล่นจริงๆก็รู้สึกอยากหยุดเวลาที่ตรงนี้นะ
เล่นนะ
เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ได้มาเจอทุกคนในวันนี้มันเป็นวันที่ perfect มากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็
ดีใจมากๆคือไม่ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่
แต่อยากบอกว่าแบบทุกคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นกำลังใจให้เราจริง
จริงครับ จริงต้องขอบคุณทุกคนมากนะ ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็จะไม่มี PerthSanta ถึงณวันนี้นะ ตบมือให้ตัวเองหนะครับ
ๆ ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
คุณคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ PerthSanta มาถึงทุกวันนี้แล้วก็มายืนอยู่บนคอนเสิร์ตนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะฮะ รักพวกเธอทุกคนนะจ๊ะ ครับ เอางี้ก่อน
ครับ
แล้วพูดถึงช่วงเวลา
อ่า
พี่มีช่วงเวลาในชีวิตไหนไหมที่อยากแบบย้อนกลับไป
อยากย้อนกลับไป
อืม
จริงก็ไม่อยากย้อนเลยพออยู่กับตาต้า
ก็ไม่ค่อยย้อนไปไหนเลย เออแต่ตอนซ้อมคอนนี่โหสนุกกันมากเลยนะ
ใช่อันนี้จริงๆเป็นซ้อมเลยที่เหนื่อยมากนะ
ครับ
จริงเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นหลาย ๆ part กันนะครับ ที่ผมอาจจะไม่เคยทำและอาจจะเขินนิด ๆ หน่อย
จริงเป็นมุมที่พี่เพิร์ธไม่เคยแสดงออกมาก่อน
ๆจะไม่เคยเลยดีกว่า ก่อนเจอน้องนี่คือพี่ไม่เลย
อืม
ตั้งแต่เต้น TikTok เลยจ้ะ ผมเป็นไปเป็น TikToker มาช่วงหนึ่งนะ
จริงแบบอันไหนไหนไหนอะไรอะไร
ดูสิ
มีสุเก
เดี๋ยวขอซาวเสียงหน่อยได้ไหมครับ
อ้าว
เริ่มจากข้างหลังไหม
ขอเสียงข้างหลังดังๆหน่อยได้ไหมครับ
เออ ยอดดอยอย่าไปยอม
เออมา
ตรงกลางแล้วตรงกลางใช่
อ่าตรงนี้
ไหนดูหน้าสิ
ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
จะบ้าตายนะเนี่ยแฟนคลับ
ทำไมอ่ะ
PerthSanta หล่อๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย
จริงเฮ้ยเดี๋ยวขอพูดถึงก่อน
ครับ
นี่แต่งตัวสีโทนดำๆจริง
โทนดำดี ต้องขอบคุณพี่ถามากนะครับ ที่ให้ PerthSanta ได้เป็นตัวเองได้ขนาดนี้
จริงนะ
ครับโอ้โหเท่ไหมฮะ
ใช่ไหม
พวกผมมัน bad ไหมจ๊ะ
พ่อพ่อแม่โดเมียนก็อย่างนี้แหละ
เออ
เออ
ป๊าป๊ามานี่ป๊าป๊ามานี่
โอเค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 ได้ครับ daddy
พร้อมไหมพร้อมไหมฝั่งนี้ ผมอยากได้ยินเสียงทุกคนแบบสุดพลังเลยนะ โอเคไหม
นะขอเสียงหน่อย
คนสวยจ๋าทำไมไม่ตอบพี่อ่ะ
เฮ้ย ให้น้องดู เอาฝั่งนี้ละเยอะฝั่งนี้เยอะขอเสียงหน่อย
เอาฝั่งนี้ วู้ฮู้
Yeah
อ่า
อุ้ยเสียงดังมากเลย
จริงๆวันนี้เราจะมีหลายโชว์ที่อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นนะ
ใช่
ผมเห็นเห็นจากแสงไฟที่ส่องลงไปหน้าทุกคนนี่ก็ยังเห็นเป็นวัยรุ่นกันเยอะมากๆนะครับ
ใช่ ข้อเข่าอะไรนี่น่าจะโอเคกันอยู่
หวังว่าทุกคนจะลุกขึ้นมาเต้นกันนะจ๊ะ ลุยนะ เอาให้เต็มที่นะ
โอเคนะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาสนุกไปด้วยกัน แต่ผมว่าเสียงเขาดังขนาดเนี้ยเขาน่าจะพร้อมกันแล้วแหละพี่
น่าจะพอ
ใช่ไหม ผมว่า
รู้ไหมครับ พวกเราคืออะไร
คืออะไรครับ พวกเราคือ Time Stopper
Time Stopper